ข้ามกาลเวลามาสะกดรัก เมื่อเทพธิดาแห่งไฟ เผาครัวสวรรค์ จนคุกระเบิด ไฟลุกตุ้ม มารน้อยแหกคุกลงโลกมนุษย์ทันที และแน่นอน อี้หลงผู้ก่อเหตุต้องถูกลงโทษให้ตามจับกลับมา แต่โลกมนุษย์ที่เธอลงมาในครั้งนี้ ไม่ใช่ยุคกระบี่ขี่บนหลังม้าเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เธอตกลงมากลางมหานครเซี่ยงไฮ้ปี 2025 ที่ผู้คนคุยกับกล่องพูดได้ ชานมกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ และปีศาจแฝงตัวอยู่ใน TikTok โชคยังดีที่เธอได้พบกับลู่หยาง เทพแห่งกาลเวลาผู้เยือกเย็น ที่ใช้ชีวิตปะปนอยู่กับมนุษย์มาหลายพันปี ภารกิจจับมารในครั้งนี้จึงกลายเป็นศึกสุดวุ่น เมื่อเทพเซียนต้องปะทะกับ AI ที่โดนแทรกโดยจิต มาร มาพร้อมกับความช่วยเหลือจากทีมมนุษย์วัยรุ่น อย่างยูทูบเบอร์สายฮาโปรคอนเทนต์สายครีเอทีฟและเด็กช่างสาวหัวไว ที่ไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขากำลังช่วยเทพหรือเดินตามคนบ้ากันแน่ เรื่องนี้มีครบรส ความปั่นป่วนมุกฮาปล่อยไม่หยุดฉากต่อสู้เวอร์วังขั้นเทพ โมเมนต์รักแสนอบอุ่นแอบมีไฟลุกแบบเบาๆ ใครชอบเทพจีนฟาดกับเทคโนโลยี ต้องไม่พลาด นี่คือภารกิจที่ไฟแรงที่สุดในจักรวาลดิจิทัล
ตอนที่ 11 ล่ำลาโลกมนุษย์
เช้าวันถัดมาเมืองเซี่ยงไฮ้ได้ตื่นขึ้น พร้อมแสงแดดอ่อนๆ ที่สาดลงมาแทนพายุคลั่งจากเมื่อคืน เสียงผู้คนกลับมาอีกครั้งทั้งเสียงล้อรถบนถนน เสียงจักรยานเสียงเครื่องชงกาแฟ เสียงชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปิดไปด้วยความมืด ที่ใจกลางสวนสาธารณะซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ครั้งใหญ่ เหล่ามนุษย์ผู้กล้าหาญไปไปเสี่ยวหมิงเฉินเฉิน ยืนล้อมวงรอบกลุ่มเทพที่เตรียมเดินทางกลับ อี้หลงยืนกลางวง ลมเช้าพัดผมยาวของเธอปลิวเบาๆ เปลวเพลิงนิรันดร์ที่ยังเรืองแสงจางๆ รอบตัวเธอเริ่มหดกลับเข้าไปในหัวใจ ลู่หยางยังคงบาดเจ็บนั่งพิงเสาหินโบราณริมบ่อน้ำ มือข้างหนึ่งถือพัดที่แตกร้าวแต่ยังเปล่งแสงนุ่มนวล จิ๋วเทียนยิ้มมุมปาก ข้ารอดได้ก็เพราะตกลงมาบนโลกมนุษย์แล้วพบกับพวกเจ้านี่แหละ เฮ้ย อย่าทำเป็นซึ้งนักเดี๋ยวร้องให้แล้วจะหน้าไม่หล่อ เสี่ยวหมิงยิ้มกลั้นน้ำตา ข้าแค่คิดว่า ไม่ได้กินชานมรสเกาลัดอีกแล้วนะเซ ไปไปบ่นงึมงำแต่ซ่อนเสียงสะอื้นไว้ไม่มิด อี้หลงมองพวกเขาเธอก้าวไปทีละก้าว แล้วโค้งให้ทั้งสามคนอย่างสง่างาม ข้าขอบคุณ ที่พวกเจ้าไม่เคยมองข้าเป็นสิ่งแปลกประหลาด แต่มองข้าเป็นเพื่อนแท้ เฉินเฉินยื่นกล้องวิดีโอให้เธอ ถ้ามีสัญญาณ Wi-Fi บนสวรรค์ฝากดูช่องเราด้วยนะ ทุกคนหัวเราะปนสะอื้น เสียงหัวเราะที่เปี่ยมด้วยความรักและการยอมรับแบบที่ไม่มีเงื่อนไข ทันใดนั้นท้องฟ้าเหนือศีรษะค่อยๆ แหวกออกเป็นทางบันไดเมฆปรากฏขึ้นทีละขั้น ราวกับภาพฝันพาหนะเทพ แหวกเมฆลงมารับพร้อมเสียงขลุ่ยสวรรค์บรรเลงแผ่วเบา ลู่หยางยันตัวลุกช้าๆ อี้หลงเข้ามาพยุงเขาไว้ เจ้าพร้อมหรือยัง เขาพยักหน้า ข้าเคยอยู่โลกนี้นานเกินไป ถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้ว จิวเทียนกระโดดขึ้นขั้นบันไดเมฆแล้วหันมาชูสองนิ้ว เดี๋ยวข้าจะลงมาส่อง TikTok พวกเจ้าเรื่อยๆอย่าลืมอัพคลิปนะ แต่แล้วก็มีเสียงแทรกขึ้นมาจากไปไป ทำเอาทุกอย่างสะดุดไปหมด การขึ้นสวรรค์ครั้งนี้ต้องชะงัก แต่เอ๊ะ ว่าแต่ไปไปพูดอะไรออกไปนะ ถึงได้ล่มงานขึ้นสวรรค์ของเหล่าเทพทั้งสามได้ ก่อนที่เทพทั้งสามจะเหินฟ้าจากโลกมนุษย์ไปอย่างถาวร ไปไปเสนอไอเดียเด็ด กินหม้อไฟส่งท้ายกันก่อนเถอะ ไม่มีพิธีลาขั้นเทพไหนจะสมบูรณ์แบบได้ ถ้าไม่มีหม้อไฟ ทุกคนเห็นด้วยจึงมุ่งหน้าไปร้านหม้อไฟเจ๊หลิวเจ้าเก่า ก็ร้านที่เคยเป็นฉากศึก AI ตอนกลางเรื่องนั่นแหละ ร้านยังคงกลิ่นน้ำมันงาแรงถึงใจเหมือนเดิม เจ๊หลิวเบิกตากว้างเมื่อเห็นกลุ่มเทพเดินเข้ามาอีกครั้ง เฮ้ย รอบก่อนทำระบบ POS ค่าพัง รอบนี้อย่าระเบิดหม้ออีกนะ รับรอง อี้หลงยิ้มหวาน ถ้าเผาจะเผาอย่างมีศิลปะ โต๊ะไม้กลมถูกตั้งเรียง กลิ่นหม้อไฟเริ่มหอมฟุ้ง ทั้งน้ำซุปยาจีนน้ำซุปต้มยำ และน้ำจิ้มสูตรลับเฉพาะของเจ๊หลิว ทำให้แม้แต่เทพยังต้องกลืนน้ำลาย จิ๋วเทียนยัดลูกชิ้นปลา30 ลูกลงหม้อแล้วหันมายักคิ้ว นี่คืออาหารทิพย์ของแท้ ระหว่างกินเสี่ยวหมิงเปิด TikTok ไลฟ์สด เฉินเฉินถือกล้องวิ่งรอบโต๊ะ ไปไปเถียงกับลู่หยางเรื่องว่าเต้าหู้ควรต้มกี่วินาที ขณะที่อี้หลงกำลังสาธิต วิธีใช้เปลวไฟระดับเทพลวกผักบุ้งให้สุกพอดีแบบไม่ไหม้ จนกระทั่ง เปลวเพลิงนิรันดร์จุดไฟหม้อซุปกลางโต๊ะจนระเบิดตูม ลูกชิ้นปลากระเด็นชนพัดของลู่หยาง พัดระเบิดคลื่นพลังย้อนเวลาเล็กน้อย จนทุกคนต้องกินหม้อไฟคำเดิมซ้ำไป3 รอบ เจ๊หลิววิ่งออกมาจากครัว ข้าเพิ่งซ่อมฝ้าตรงนั้นนะ ยังไม่พอ โดรนกล้องของเฉินเฉินบินวนต่ำเกินไป จนเข้าโหมดตรวจจับควัน แล้วเปิดเสียงแจ้งเตือนฉุกเฉินทำให้ลูกค้าทั้งร้านลุกหนีตายแบบมึนๆ เฮ้ย ยังไม่ได้จ่ายบิลนะ เจ๊หลิววิ่งไล่หลังลูกค้าที่วิ่งออกประตูไป จิ๋วเทียนกลั้นหัวเราะไม่ไหว ข้าบอกแล้วว่าอย่าโยนไข่ดิบลงในซุปด้วยคาถาเผาไฟ มันเป็นพิธีกรรมล้างบาปหม้อไฟต่างหาก อี้หลงยืนยันด้วยความภาคภูมิใจ ไปไปสรุปเสียงแข็ง นี่แหละ บทส่งท้ายที่สมศักดิ์ศรีเทพผู้กล้าทั้งสาม ในที่สุด ลู่หยางยกแก้วชาขึ้น แด่โลกมนุษย์ที่วุ่นวายแต่น่าจดจำ อี้หลงยิ้ม แด่มิตรภาพที่ไม่มีพรมแดนระหว่างเทพกับมนุษย์ จิ๋วเทียนชูแก้วโค้ก แด่หม้อไฟที่ทำลายมากกว่า10เทพ ทุกคนชนแก้วพร้อมเสียงหัวเราะ แล้วเสียงเปรี้ยอีกครั้งจากหม้อซุปที่ยังไม่ดับดี เจ๊หลิว ขอหม้อใหม่ด้วย เฉินเฉินตะโกน เสียงหัวเราะดังลั่นอีกครั้งในคืนสุดท้ายของเหล่าเทพบนโลกมนุษย์ รุ่งเช้าวันใหม่ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี เสียงฟ้าร้องเบาๆก็ดังขึ้นจากขอบฟ้าทิศตะวันออก เมฆสีทองเริ่มก่อตัวเป็นบันไดทอดยาวจากใจกลางเมืองขึ้นสู่สวรรค์ เส้นแสงเจิดจ้าราวสายรุ้งแตกกลางอากาศ เอ๊ะ นั่นฝนจะตกเหรอ เสี่ยวหมิงขมวดคิ้วขณะมองฟ้า ฝนที่ไหนละเจ้านั่นบันไดเทพต่างหาก ไปไปพูดพร้อมควักมือถือขึ้นมาไลฟ์สดอีกแล้ว เสียงของสวรรค์ดังตึง ก่อนที่มังกรสีฟ้าตัวมหึมาจะแล่นลอยลงมาจากเมฆ ม้วนหางตัวเองเป็นขั้นบันไดพร้อมธงผืนยักษ์ที่เขียนว่า ยินดีต้อนรับกลับสวรรค์ เทพไฟ เทพเวลาและเทพกลับใจ จิ๋วเทียนยืนดูธงแล้วหัวเราะ ชื่อข้าคือเทพกลับใจแล้วเหรอเนี่ย อี้หลงที่แต่งชุดสีแดงเพลิงชุดใหม่ที่เพิ่งเนรมิตขึ้นมาโดยเฉพาะยิ้มรับอย่างภูมิใจ ดูดีไหมล่ะนี่คือแฟชั่นระดับเมฆชั้น9ลู่หยางยืนพิงพัดที่ตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วสะบัดมันเบาๆ ข้าก็แค่หวังว่าบนสวรรค์จะไม่มีใครเสิร์ฟหม้อไฟแบบระเบิดอีก เฉินเฉินกับเสี่ยวหมิงโบกมือส่ง อย่าลืมแอดไลน์กลุ่มเทพนะ ไปไปตะโกน อัพ TikTok ด้วย อย่าหายไปเงียบๆแบบเทพคลาสสิกนะ ในขณะที่ทั้งสามเทพก้าวขึ้นบันไดเมฆทีละขั้น ดอกไม้ไฟสวรรค์พุ่งขึ้นจากหลังคาตึก สายรุ้งพาดยาวจากตึกเจหลิว ถึงเมฆขั้นสุดท้าย เพลงทีมประจำเทพเซียนบรรเลงผ่านลำโพงล่องหน พร้อมเสียงประกาศจากเมฆ ภารกิจเสร็จสิ้นโลกมนุษย์ปลอดภัย ขอเชิญกลับตำหนักสวรรค์ได้ มังกรขยับหัวมองเทพทั้งสามเหมือนหุ่นยนต์รับส่งแบบมี AI ปัญญาประดิษฐ์ติดมาด้วย กรุณารัดเข็มขัดก่อนทะยานขึ้นบนชั้นเมฆ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นเปลวแสงสุดท้ายส่องแสงลงกลางเมือง เสียงหัวเราะของเทพผู้กล้าผู้เพี้ยนและผู้เผาหม้อไฟ ค่อยๆเลือนหายไปในหมู่เมฆ แต่พวกเขาจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป ตอนต่อไป พิธีสมรสบนสวรรค์ เมื่อเทพไฟกับเทพกาลเวลาได้พักจากศึก และเริ่มต้นบทใหม่ด้วยความรัก โปรดกดติดตามช่อง เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป